Tomorrow is a hope, never a promise.
I'm still here. Reasons cut like knives, keep replaying in my mind all the times I've had to fight. I'm still here.
ได้รับรีวิวมาจากเพื่อนรุ่น 9 ครับค่ายนี้ดีมากครับ มันเหมือนให้เราแบบรู้ความจริงบางอย่างกับชีวิต กว่าจะได้เปิดค่ายรุ่นที่ 1 กว่าจะได้ถึงรุ่นที่ 10 ผมเชื่ออย่างยิ่งเลยครับว่าเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆครับตั้งแต่ค่าย 1 ถึงค่าย 10 ในอนาคตนะครับ จะเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของประเทศเลยครับ
Got my heel crushing the snake. There is nothing you can take. In my blood, it's in my veins. I'm still here. Maybe it's a far stretch.
แม่พาหนูมาทำอะไรเนี่ยแทนที่หนูจะได้นั่งพักผ่อนอยู่บ้าน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าขอบคุณมากค่ะ คนที่นี่เป็นคนที่คล้ายๆกับหนูเลยรู้สึกอบอุ่น อยากให้มีคนแบบนี้อยู่ทั่วโลกเลยค่ะ
ก่อนหน้านั้นทุกข์มากๆ คนใกล้ตัวก็ไม่สามารถปรึกษาหรือคุยกันได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ศึกษาธรรมะมา หลังจากที่ได้มาค่ายนี้ดีใจและโล่งใจเป็นอย่างมากนะ อยากจะทั้งยืนยันนั่งยันนอนยันตั้งแต่ได้มารู้จักพระอาจารย์ต้น ได้ศึกษาวิธีการระลึกถึงพระรัตนตรัยชีวิตดีขึ้น
I'm still here. All the reasons cut like knives, keep replaying in my mind all the times I've had to fight. I'm still here.
ในฐานะตัวแทนจากฝ่าย staff แล้วกันทำไมถึงมาเป็น staff ที่ค่ายนี้ อย่างแรกก็คือพี่ไปค่ายก้าวมาเนาะ แรกๆก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก หลักธรรมมันคงจะน่าเบื่อแหละ เดินจงกรมนั่งสมาธิวิปัสสนาทั้งวัน แต่ว่าค่ายเนี้ยทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่ามันแตกต่าง มันเป็นการสอนหลักธรรมที่ใช้วิธีการที่แยบคายแล้วก็น่าสนใจ สอนผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้คนรุ่นใหม่อย่างเราๆทุกคนเนี้ยเปิดใจที่จะเข้าไปศึกษาธรรมะ
ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ตัวเอง แล้วพวกเราก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย แล้วถ้าหากในการจัดค่ายครั้งนี้ พวกเราทีมงานตัววนิเอง หากมีคำพูดใดทางกายทางวาจาทางใจ ที่พลาดเผลอไปด้วยความไม่รู้ ความไม่เท่าทัน ในขันธ์ห้าของวนิ ความไม่เท่าทันในอารมณ์ของวนิ อยากให้รู้ไว้ว่าพวกเราก็กำลังขัดเกลาอยู่เช่นกัน พวกเราจะเดินไปด้วยกัน ด้วยการเรียนรู้สันดานไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นกราบขอขมาทุกคนจากใจจริงๆนะคะ พวกเรามีเพียงความเมตตาให้เท่านั้น ส่วนนอกนั้นก็อยากให้ทุกคนเมตตาอาสวะเรา เรารักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
My veins. I'm still here. I'm still.